สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาดูกันว่า คนโสดน่ะ จะพบ จะเจออะไรนะคะ เรามาดูกัน ว่า คนโสดน่ะจะเป็นยังไงโอ้โหขึ้นมาก็แพรวๆเลย ขึ้นมาก็ เสน่ห์ล้นหลาม นะคะ ขึ้นมาก็ ราชินีขึ้นมาเลย นะคะ คนโสดนะคะ ขึ้นมาก็ราชินีขึ้นมาเลยนะคะ แต่ก็ยัง เหมือนจะรอใครสักคน เหมือนจะรออะไรสักอย่าง นะคะว่าคนโสดนะคะ อยู่บนความทุกข์ ใจ คนโสดตอนนี้นะอยู่บนความกังวลวิตกกังวลคิดไปนู่นนี่นั่นเรื่อยเลย ไม่ออกมาปล่อยวางมั่ง ไม่ออกมาเก็บเกี่ยวหรือ หาอะไรที่มัน ตื่นเต้นอ่ะ เขาก็พยายาม นะคะ คุณต้องพยายามลุกขึ้นมานะคะอย่าเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่าเป็นอย่างนี้นะคะคนโสดนะคะ ก็ไม่คุณไม่ใช่ว่าจะ คุณไม่ใช่ว่าจะขี้เหร่หรือจะไม่มีอะไรเลยคุณเป็นเหมือนราชินี ราชินีก็มีเสน่ห์สวยงามใช่ไหมคะคุณสามารถที่จะออกมา ลุกขึ้นมาปรับปรุงดูแลตัวเองนะคะไม่ใช่เอาแต่นั่งเซ็งอยู่หรือ นั่งรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งไม่เอานะคะ ลุกขึ้นมาค่ะเสน่ห์พระจันทร์มาและราชินีพระจันทร์ก็มานะคะ ลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาปรับแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลตัวเองเฉพาะคนโสดนะคะ ออกมาเฉิดฉายออกมาดูซิ ออกมาให้เขาพุ่งชนอย่างเงี้ยค่ะลองดูซิว่า จะเป็นยังไงนะคะ เห็นไหม มีสิทธิ์ <laughs> มีสิทธิ์เก็บเกี่ยว ตก มีสิทธิ์มีเหยื่อนะคะมีสิทธิ์มีเหยื่อ ค่ะคุณ มีสิทธิ์มีเหยื่อมา คุณดูเอาก็แล้วกัน คนโสด มีสิทธิ์มีเหยื่ออ๋อ มีเหยื่อมาให้คุณ เก็บเกี่ยว นะคะ พุ่งชนคุณอะ คนโสดนะคะ ลองดูนะคะว่า จะสมหวังไหม มีคนน่ารัก มีคนดี คุณเจอแน่ค่ะ คุณเจอแน่ เรามาดูกันใบสุดท้ายว่า happy ending ไหม จุดเริ่มต้นมันเป็นจุดเริ่มต้นมันเป็นสวรรค์บัญชา มาให้คุณเขาส่งมาให้คุณต้องเจอ ถ้าคุณลุกขึ้นมาแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวแต่ง ออกมาอย่างกระฉับกระเฉงเนี่ยค่ะลุกขึ้นมาเหมือนหลานล้าหน่อยๆหลานล้าหน่อยๆแล้ว สามารถเจอนะคะแต่งเนื้อแต่งตัวหน่อยมีสิทธิ์พุ่งชนคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ลองดูนะคะลุกขึ้นมาเลยค่ะ บริหารเสน่ห์ได้เลยนะคะเพราะว่า มีสิทธิ์ เจอ มีสิทธิ์เจอค่ะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แต่ยังไปไม่ถึงจุดหมาย ที่กำหนด แค่เจอนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะ ขอบคุณมากที่มาดูคลิปนี้นะขอให้โชคดีในการบริหารเสน่ห์นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ยายด้วยขอบคุณมากค่ะ